คนปล่อยก็จะได้อยู่รอดปลอดภัยมีชัยชนะ เออ นั่นแหละ
พ่อลูกสาวคนโตให้มาขึ้นเอาขนุนไปค่ะ
เออเดี๋ยวจะไปเอาไม้ตอกหัว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark เราจะไปกราบนมัสการหลวงพ่อพระพุทธชินราช แห่งเมืองจังหวัดพิษณุโลกกันค่ะ พี่ชายขับรถให้ค่ะ แดนนั่งหน้ารถกับพี่ ปุงกับพี่สาวนั่งข้างหลังเนี่ย นาตาลีไปด้วยค่ะวันนี้ ตอนนี้พวกเรามาจอดรอหลานชายมาอยู่โรงเรียนกีฬาที่พิษณุโลกเป็นโรงเรียนฟรีค่ะ เดี๋ยวจะเอาหลานชายไปกราบหลวงพ่อพระพุทธชินราชด้วยค่ะ หลานชายขึ้นมาแล้วค่ะ นั่งอยู่ทางด้านหลัง
เดี๋ยวเปิดนะ
ตอนนี้พวกเรามาถึงที่วัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชกันแล้วค่ะ พี่สาวกับพี่ชายหลาน แล้วก็แดนกำลังถ่ายรูปอยู่ทางด้านหลังค่ะ ตอนนี้พวกเราเดินเข้ามาในวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชทางประตูด้านหลังค่ะ รูปปั้นไก่ชนอยู่หลังวัดค่ะเพื่อนๆ สวยดิ โอ้ยดอกไม้สีสดสดเหลืองมากเลยค่ะ ตามบริเวณวัดนี่ก็จะมีศาลาเล็กๆ แล้วก็มีรูปปั้นอันนู้นอันนี้มาให้คนเข้าไปนั่งกราบไหว้ค่ะ ลุงไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่จะไปนั่งกราบไหว้มันไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาพุทธ ลุงก็เลยอยากจะไปกราบหลวงพ่อพระพุทธชินราชมากกว่าค่ะ เนี่ยบริเวณทางด้านหน้าของวัดก็จะมี รูปของพระมหากษัตริย์หลายๆองค์ค่ะ แล้วก็ต้นโพต้นใหญ่ใหญ่ ต้นโพสมัยโบราณ กิ่งก้านสาขาแตกเต็มหมดค่ะ นี่ก็มีการทำบุญ เอาตังเสียบไม้ไว้แบบนี้ค่ะ โอ้ยต้นโพเก่าแก่กิ่งหักไปแล้วแต่ต้นบางต้นก็ยังเขียวอยู่ค่ะ นี่หน้าวัด คนเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆทางอีกด้านหนึ่ง ก่อนที่พวกเราจะเข้าไปกราบหลวงพ่อพระพุทธชินราช เราก็มาจุดธูปจุดเทียน กราบพระพุทธรูปทางด้านหน้ากันก่อนค่ะ ลูกสาวนาตาลีแล้วก็พี่สาวคนโตมานั่งกราบพระทางด้านหน้าโบสถ์ด้วยกันค่ะ เมื่อเรากราบพระขอพรทางด้านหน้าเสร็จก็มาปักธูปปักเทียนไว้ตรงนี้ค่ะ เขาไม่ให้เอาธูปเทียนเข้าไปจุดในโบสถ์วัดใหญ่แล้วค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาปิดทองกันทางด้านหน้าเช่นกันค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใครๆที่มาที่จังหวัดพิษณุโลกก็อยากที่จะมากราบหลวงพ่อพระพุทธชินราชกันค่ะ คนพิษณุโลกเขาเรียกว่าวัดใหญ่ค่ะ แดนเดินนำหน้าเข้าไปในโบสถ์หลวงพ่อกันค่ะ เวลาปรุงกลับมาที่ประเทศไทยทีไรก็จะพาครอบครัวมากราบหลวงพ่อพระพุทธชินราชทุกครั้งเลยค่ะ วันนี้เดวิดไม่ได้มาเพราะว่าไปอยู่บ้านพี่สาวค่ะ เมื่อ ยี่สิบหก ปีที่แล้วปรุงมีปัญหาชีวิตครอบครัว ปรุงได้เดินทางไปทำงานที่ประเทศไต้หวัน สาม ปีโดยที่ไม่ได้กลับมาเมืองไทยเลย ปรุงทิ้งลูกสาวคนโตซึ่งอายุแค่ สาม ขวบไว้ให้ปู่กับย่าเลี้ยงในเมืองจังหวัดพิษณุโลก เมื่อครบ สาม ปีแล้วปรุงก็เดินทางกลับมาที่ประเทศไทย กะว่าจะมาอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ปรุงคิดไว้ ในช่วงเวลา สี่ เดือนที่ปรุงอยู่ในประเทศไทย ปรุงก็จะมารับลูกสาวคนโตที่อยู่โรงเรียนประถม ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราช ปรุงจะเอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ที่นี่ทุกวัน แล้วก็มานั่งกราบขอพรท่าน ขอให้ท่านชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตของปรุงไปในทางที่ดีด้วยเถิน ปรากฏว่า สี่ เดือนผ่านไป ปรุงก็ได้เดินทางมาที่ประเทศเดนมาร์ก มาแต่งงานกับชาวต่างชาติ โดยที่ปรุงไม่ได้คาดหวังว่าจะมาแต่งงานกับฝรั่ง แต่ก็ฟ้าก็ลิขิตจริงๆที่ให้ปรุงได้มาเจอกับแดน พอปรุงทำงานแล้วก็เริ่มตั้งตัวได้ ปรุงก็รับลูกสาวคนโตของปรุงไปเรียนที่ประเทศเดนมาร์กด้วยค่ะ ตอนนี้พวกเราจะมายกช้างกันค่ะ มีทั้งตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้นี่หนักมากค่ะ ตัวเมียนี่จะเบาหน่อย นี่ค่ะ แดนยกช้างตัวผู้ด้วยนิ้วก้อย นี่ยกขึ้นด้วยค่ะเพื่อนๆ หนักมากๆ ปรุงลองยกตัวเมียแล้วด้วยนิ้วก้อยด้วยค่ะ ก็ขึ้นเหมือนกันค่ะ นาตาลีกำลังถ่ายภาพอยู่ตรงหน้าโบสถ์วัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชค่ะ ที่วางรองเท้าก็จะวางอยู่ข้างๆโบสถ์หลวงพ่อพระพุทธชินราชค่ะ นี่ก็เป็นพานพุ่มที่จัดไว้ถ้าเราจะเอาไปกราบหลวงพ่อพระพุทธชินราช แล้วก็ใส่ตู้บริจาคได้ค่ะ พี่สาวปรุงอยากเสี่ยงใบเซียมซีค่ะ
ใบที่ยี่สิบห้า
พวกเราเดินข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งทางด้านหน้าของวัดมาซื้อปลาไปปล่อยกันค่ะ
เอาลงตรงไหนเนี่ย
ข้างล่าง
เฮ้ยก็มีบันไดลงตรงโน้น ไม่ได้เคย มีบันไดจับเนี่ย
อืม นี่ก็เป็นแม่น้ำน่านอยู่หน้าวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชเลยค่ะ วันนี้น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ลงไปดูด้วยไปโมทนาบุญด้วยค่ะ น้ำมันเซาะหมดเลยเนาะเนี่ยเนาะ
ค่ะ
มันที่แคบกว้างอ่ะ ธรรมดาก็ทำแคบกว่านี้เนี่ย
ต้องค่อยๆเดินลงไป ขั้นบันไดนี่ห่างมาก คนขาไม่ดีนี่เดินไม่ได้เลยค่ะ
คนปล่อยก็จะได้อยู่รอดปลอดภัยมีชัยชนะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เอาเลยยัง เอาเลยเหลือหนูอะ
ธนาสาธ
สาธุอาน้องเอานี่ด้วย
ุ ปล่อยชีวิต
น้องเอานี่ปล่อยด้วยเนาะอานั่งลงลูก นั่งลง โมทนาสาธุ สาธุ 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 เออ จับตัวตุงที่ลูก เออ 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 นั่นแหละมากินหัวอาหารน่ะ โอ้ยฝาเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ ลุนได้ ว้ายนกบินกินบน ว้าวนกก็บินกินบนด้วยอ่ะ ว้าวนั่นน่ะรับอาหารนะเอา เอา เอา ว้าวนกก็อยากกินนะเอา ว้าว ไม่ใช่น้อยเยอะแยะเลยอ่ะ นกเยอะแยะเลยอ่ะ โอเคโอเค เออ เร็วสลัดสลัดสลัด โอ้เอาลูก ไปอู้ตายไม่ต้องไปอยู่บ้านคู่บ้านคนนะลูกอยู่ตามนี้แหละค่ะ อยู่ตามนี้แหละค่ะ โอ้ โอ้
นาตาลีขึ้นมาทางด้านบน แล้วก็มาซื้อปลาลงไปปล่อยคนเดียวอีกแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆที่จะมาปล่อยปลาให้เดินเข้ามาทางด้านใน ทางที่จะลงลงไปแม่น้ำค่ะ จะมีปลาที่มาแขวนไว้ราคาถูกค่ะ ถูกกว่าตรงที่ปรุงซื้อมาตรงข้างทางอีก เพื่อนๆก็เดินดูตรวจสอบราคาก่อนนะคะ ก่อนที่จะซื้อเอาปลามาปล่อยกันค่ะ พวกเรายืนรอลูกอยู่ค่ะ ใต้ต้นไม้อากาศดีมากเลย ลมโชยเย็นๆค่ะ ซื้อไอศครีมค่ะ อยากกิน
มะพร้าว อะไรเนาะ
เท่าไหร่คะ
ยี่สิบครับ
อืม ขอบคุณค่ะ
ถ้วยจะเท่าไหร่ไม่รู้
มีรวมด้วย
รวมก็ได้ ผมเอาอะไรไม่ได้เออเอาไส้นั้นนะ เอาแค่นั้นพอละ
เอง
ทานไอศครีมด้วยกันค่ะ ตอนนี้พวกเราก็เดินมาอีกทางด้านหนึ่งของโบสถ์หลวงพ่อพระพุทธชินราช ตอนนี้พวกเราก็มากราบพระพุทธรูปที่สวยงามอีกที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกันกับวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชค่ะ ตรงนี้มีแอร์เย็นสบายแต่ไม่ค่อยมีใครเข้ามากราบพระพุทธรูปในบริเวณนี้กันค่ะ นี่ก็เป็นบริเวณด้านในที่พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ที่นี่สวยงามมากเลยค่ะ บริเวณรอบๆวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชจะมีพระพุทธรูปเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังเดินมาทางด้านหลังสุดของวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชค่ะ ที่นี่จะมีของขายของฝากเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แดนกำลังเลือกซื้อเสื้อกับลูกสาวอยู่ค่ะ ที่นี่ก็จะมียาสมุนไพรแบบนี้หลายร้านเลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่แวะเข้ามากราบนมัสการหลวงพ่อพระพุทธชินราช ก็แวะเข้ามาซื้อของที่นี่ได้ ของขายเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้พี่สาวของปรุงกำลังซื้อเสื้อผ้าเป็นของฝากอยู่ค่ะ
ตอนนี้พวกเราเดินเหนื่อยค่ะ มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวใกล้ๆสถานีรถไฟ พี่ชายสั่งก๋วยเตี๋ยวให้แดนกับนาตาลี ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ทางด้านนี้ค่ะ
ทางด้านนี้เป็นสถานีรถไฟพิษณุโลกค่ะ
มาเมืองไทยเนี่ยกินอร่อยก็คือก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะ ปรุงสั่งกาแฟดำเย็นมาแก้วนึงค่ะ ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆค่ะ รสจัดจ้านป่ะ พอดีพอดี
จัดจ้าน จัดจ้านเลยนะ
<laughs> อืม ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากค่ะ ราคาก็ไม่แพง ไม่ต้องไปนั่งกินในห้องแอร์ อากาศแบบนี้เย็นสบายค่ะ อยู่ใต้ต้นมะขาม
พี่ชายของปรุงเดินไปเอารถไปจอดไว้ไกลๆค่ะ เอามาจอดไว้อีกฝั่งหนึ่งของสถานีรถไฟ พวกเราก็ข้ามทางรถไฟไปขึ้นรถกันค่ะ แถวหน้าสถานีรถไฟหาที่จอดรถยากมากเลยค่ะ โน่นพี่จอดไว้รออยู่อีกฝั่งหนึ่งนู่นค่ะ ตอนนี้พี่ชายกำลังขับรถออกจากตัวเมืองพิษณุโลกไปส่งลูกชายที่โรงเรียน แล้วก็พวกเราก็จะเลยไปที่บ้านของพ่อลูกสาวคนโตที่อยู่นอกเมืองกันค่ะ
ลุงแวะมารับลูกชายเดวิดค่ะ แวะเข้ามาดูสวนในบ้านของเขา อยู่กันสองคนตายายปลูกของไว้เยอะเลยค่ะ นี่ใบกระท่อม ต้นสูงสูงนะ เขาให้เคี้ยววันละใบ กากมันเอาทิ้ง มะกอกน้ำเมื่อก่อนในต้นไม่สูงนี่สูงมากเลยค่ะ โอ้ดกเต็ม
มันอ่อนไหมหนูหนูกินเหรอถ้าแก่อร่อยนั่นมันอ่อนเนาะ
เนี่ยพวงใหญ่
นู่นค่ะ พี่ชายปีนขึ้น
ไหนพวงมาเลย
เก็บให้ ไม่ได้กินมานานแล้วเนี่ย ปลูกไว้หลังบ้านก็ตายหมดแล้วน้ำท่วมอ่ะ
ตัวนะเนี่ย
โอ้ลูกใหญ่นะเนี่ย ขนาดต้นต้นสูงขนาดนี้นะ
ใหญ่กว่านี้ ลูกเท่าไข่เป็ดเนี่ย
เออ
ลองกินดิอ่ะ ลองกัดดู
กิน กินได้เลยเหรอไม่ต้องล้างเหรอ
ได้เลย ไม่ต้อง
อืม หวานกรอบๆเปรี้ยวๆน้ำจิ้มกับพริกเกลืออร่อยอ่ะ ล่วงใส่ฟันคนสอยฟันหักเหรอ
สุดมือ ลงฟัน
<laughs>
อยู่ขั้นนี้
อืมลูกใหญ่ๆอ่ะ
ได้เหรอ
อืมได้หลายลูกอยู่ค่ะ
กินไปเลยหนีเลย
แค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะเนี่ย อืมใบโหระพางามงามค่ะ แค่นี้ก็พอกินแล้วสองคนตายาย กล้วย โอ้ต้นมะกรูดนะคะเพื่อนๆมะกรูดต้นใหญ่ ลูกก็ดกดก มะนาวที่สวนเขา มะม่วง ขนุนนะคะเพื่อนๆ ออกติดดินเลยอะ ตะไคร้ก็มีข่าก็มีใบยะนางงามงามเนี่ย พริกใส่เกิดเองเนี่ยดอกเต็มเลยค่ะเพื่อนๆพริกขี้หนูสวน มารับลูกชายค่ะ เตรียมเสื้อผ้าออกมาแล้ว
กล้วยไม้ป่าค่ะเพื่อนๆ พ่อของลูกสาวเขาเอามาจากเขาจากดอยเยอะเลยค่ะ โอ้ดอกหงอนไก่สีแจ่มมาก ดอกใหญ่มากเลยอะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรคะเพื่อนๆ ใช่ต้นตะบองเพชรไหมคะนี่ ต้นงามมากอะ
พ่อลูกสาวคนโตให้มาขึ้นเอาขนุนไปค่ะ มีอยู่ห้าลูกต้นไม่สูงเท่าไหร่
ลูกเนี้ยมันจะได้ลูกเนี้ย
พี่ชายกำลังขึ้นให้
นี่ยังตายไม่ตายไม่หัก
ยัง
ว่า
แล้วลุงจะไหวไหมเนี่ย
มันไม่เหมือนพิจิตรอันนี้ของเรา
แปด ลูกบนแล้วนะคนขวาเนี่ยเอาไปสองลูกเลยนะ
เออเดี๋ยวจะไปเอาไม้ตอกหัวเอ้ยนั่นอร่อยนะพยาศาสตร์พิจิตรนี่ยัง
ลองกินดูแต่สู้ของ
มันพันอะไรอะเนาะ
ป้า ขอมะนาวเข้าไปด้วยค่ะ
เศษปูนที่เหลือจาก ก่อสร้างไง เนี่ยเหลืองจนเน่าเลยลืมดู ไปล้างมือ
โอ้น่าไปคิดพวงนั้นอ่ะ
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ย
เอาไม่ถึงอ่ะ
แป้นอันนี้แป้น เนี่ยโชค
พี่สาวดึงให้
ลูกเนี้ย ขย่งดีวะแป้นพิจิตร
เอาเอาเอาไปเอาพี่ถอยมาที่นะ
เห็นไหมเออมาแรงได้แพงนะมะนาวไม่ถูกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูที่
เอาลูกนี้ค่ะมันแฝดสี่นี่
แฝดสี่ แฝดสี่เลย
แปดสี มีสีด้วย
นายดามาดูดิเคยเห็นไหม
มีสีก็
โอ้โห โอ้เตะ เตะด้วย เดวิดกับนาตาลีเล่นแบดมินตันกันอีกแล้ว เออ ลมไม่พัดดิ
เอาไว้ให้น้องมาจากนอกอ๋อมันมันรอเราไหวที่ไหนแล้วมันแก่แล้วว่า
ภรรยาของพ่อลูกสาวคนโตเก็บดอกแคให้ค่ะ นี่ค่ะสีของดอกแค สวยมากเลย พี่เขาเก็บมะเขือพวงให้ด้วยค่ะ
ปลูกบ้านอยู่ทางนอกเมืองเนี่ยอากาศสบายสดชื่นค่ะ ลมโชยอยู่ข้างนอกเนี่ยต้นมงต้นไม้ นกก็เต็มไปหมด อยู่ในเมืองรถเยอะ ควันก็เยอะ
ตอนนี้พวกเรามาถึงที่บ้านพี่ชายกับพี่สะใภ้ที่อำเภอวัดโบสถ์กันแล้วค่ะ
เคนะเค
ป้าลูกคิดพาหลานไปซื้อไก่ ยังไม่ถึงบ้านเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้มาแวะอยู่บ้านพี่ชาย เดวิดกับนาตาลีหิวข้าว พี่สะใภ้ก็เลยพาไปซื้อไก่ทอดมากินกันค่ะ ไก่ทอดหาดใหญ่ใช่ไหม เด็กชอบกินแบบนี้ค่ะ อาหารลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านเรา
ป้า
โชคดีค่ะ โชคดีโชคดี เดวิดหิว
กินเลยลูก
ซื้อขาหมูมากินวันนี้
นั่นแหละปิ้ง
กินไขมันซะหน่อยเนี่ย น้ำจิ้มรวมมิตร
ใจปิ้งให้นี่
ใส่ไปเลย อาหารมื้อค่ำค่ะเพื่อน
ๆไม่ตอนเย็นมันจะมีแมงอย่างนี้แหละหน้าฝนนะลูกหมูนี่หมูหมูโอ้ก็ก็ไม่รู้เขาไม่มีข้าวเหนียวขายเลยนะคิด
มีไงข้าวเหนียวซื้อมา
เนี่ย
อืมก็ซื้อมาซื้อขอพอไปแล้วไม่พอไปซื้อไหนได้
อ่ากินข้าวจิ้มงานกันนี้อร่อยป่ะ
เผ็ดไหมคะลูก เผ็ด
ไม่เผ็ด
Det smager godt, sådan det, det er en god stærk, det er ikke fordi jeg brænder i munden.
นาตาลีชอบกินไก่น้ำพริกเผ็ดๆหน่อย
พอดีเนี่ยพอดีมันเผ็ดอ่ะ
จิ้มอร่อยดีหวานเออมาทานดีว่านาตาลี
ของมันอร่อย
กินใหญ่เลยหวานอยู่
อืมเอาพอกินนะนาตาลีเหนื่อยไปนอน ท้องตึงเหมือนเมื่อกลางวันนาตาลีนอนหลับมันในรถกับ
น้ำพัดบวกกิน กำเดียวแล้วสามลูก
กินขาหมูดีกว่านาตาลีจ๋า
ๆคอหมูย่าง จิ้ม
อืมงั้นหม้อเนี่ยเอาไป
หม้อมีคิด
ต่อ
เอาที่ไหนนะฮะอ๋อมาจากใต้
ลูกเขาอยู่ใต้เอาทุเรียน
We are family.
อ๋อ
We are family.
มันขมๆนิดหน่อยนะ อร่อยเลย
พัดกะปิอร่อย
อืมกินข้าวกับพี่กับน้องกับข้าวไม่เยอะก็อร่อย
เหลือน้ำหนาเลยนะที่แกไม่ตักเอามา
ก็พี่สาว
เดี๋ยวข้าวไม่อ้าปากทั้งนิดเลยเพราะป้าสนใจแล้วน้ำหมักย้อย
แถ
โอ้ยลูกเอ๋ยไปคิดถึงตายเลยเนี่ย ดูทำดีนะใครจะไม่คิดถึง น่ารัก
วันนี้ปรุงและครอบครัวขอบพระคุณทุกๆการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย